สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมกับสิพามา หว่านแหเก่านะครับพี่น้องหมายเก่า ที่เฮามาหว่านเมื่อวานนะครับ กะ ปลาตัวใหญ่ยังบ่ทันได้เลยพี่น้องเมื่อวาน ก็ว่าสิมาเอาให้ได้นะครับมื้อนี้ก็เตรียมของเตรียมหยังมากินข้าวปลาพร้อม กินเที่ยงเลยเนาะพี่น้อง กับไม้ก็เป็นไม้เก่าแล้วครับสะผ่านฟุกมากับมาสำเก่าเนาะพี่น้องมา ผ่านฟุก ผ่านฟิล์มแล้วก็ผ่านน็อตแล้วก็ผมสี่คนเนาะพี่น้อง ก็ไปมึงครับไปมึงสะก็เป็นสะเก่าเฮาเลยครับ สะ ข้างบนพุ่นเนาะพี่น้อง ก็ผ่านฟุกเพิ่นว่าบักไงนี่เป็นโลแท้ครับก็ได้ไปอีหลีเมื่อวานตัวหนึ่งโลหนึ่งนะครับ ไอ้ปลาคอแล้วก็ปลานิลโตครึ่งโลเนาะพี่น้อง ไปครับไปมึงหมายนำกันเดี๋ยวไปมึงร้านเพิ่น กำลังไอ้มัดจอมแหเนาะพี่น้องจอมแหเมื่อวานมันขาดถึกแต่ใหม่เนาะพี่น้องไปมึงครับไปครับ มาครับพี่น้องนี่ เตรียมของมากินข้าวปลาอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย ร้านก็กินบักม่วงเก็บม่วงมาแต่หน้าเนาะพี่น้อง มาสามคนที่เก่าครับผ่านน็อต ผ่านฟิล์มผ่านฟุกผ่านฟุกกำลังเตรียมเตรียมแหเนาะพี่น้อง พอดีแหละครับกล้วยมาลงน้ำกันกล้วยลงน้ำสิลงทางฝุ่นเนาะมันตื่น ผ่านฟุกคนมาฟังฝุ่นสิตื่นหน่อยนึง แต่มองนี้นี่ ท่วมหัวเลยครับนี่ท่วมสร้าง กะ กล้วยมาลงน้ำพอดีเลยพี่น้องกะไล่ป้ามาทางผีพอดีครับ เดี๋ยว ผ่านฟุกเพิ่นก้าไปแล้วกล้วยไล่ทั้งพุ่นปุ๊บวานลงนี้เลยครับ เดี๋ยวเฮามามึงตอนเพิ่นวานเนาะครับเดี๋ยว เอาดีๆเลยมื้อนี้ จอบไผ่ดีๆเลยจอบเอาบักใหญ่อย่างเดียวครับ
แล้วมึงเห็นยังดีเลย
บักน้อยเบ้าเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเฮามามึงกันครับ วานเลยบ่ เอาลองเพิ่นลองมึงครับบาทแรก
แหงมัน
เออ ดีว่าครับเขาเอิ้นจังเซียนแหของแท้เนาะ ไปเดี๋ยวให้เพิ่นเอาขึ้นมาก่อนเฮาคอยมึงเนาะพี่น้องเพราะมันต้องแซ่แซ่แหไว้แล้วก็ มึงไผ่มันขึ้นแล้วก็ให้ปลามันเกี่ยวแหเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาคอยมึงกันเนาะครับไปครับ มาครับพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นบาทแรกบ่คือครับ ข้าใหม่แล้วครับพุ่นลากขึ้นมาบัดนี้ลากขึ้นมาดีๆเลยครับลากขึ้นมาถึงๆเนาะพี่น้อง ถ้าพุ่นคุ้ยกันลงน้ำล่ะ พอดีแหละครับมันไหลสิได้ไหลมาทางพี่เนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวสิเอาใหม่ กับวันนึงผ่าโพดเนาะพี่น้องบ่ได้ลงเอาใหม่ออก
มันจะไม่
ก็เลยเอาใหม่สิเอาใหม่ขึ้นล่ะ นั่นก็หอบมาแล้วมีแต่ใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปครับเดี๋ยวให้หลานเก็บ พออยากเก็บใหม่ก่อนเดี๋ยวเราขอมามึงกันใหม่เนาะครับไปครับ
แค่หัวกู
มาแล้วครับพี่น้อง พันน็อตได้ปลาดุกเนาะครับปลาดุกเอ็นอีกแล้วใส่สวยอีกแล้วปิงเออปิงย่ำเตียงเนาะพี่น้องจิ้มน้ำพริก เดี๋ยวสิย่างสิย่างให้พี่น้องมึงนี่หรอกครับ กันนี้ครับสิจอบเอาล่ะ ให้ พันฟิล์มจอบ พันผูกกระจอบเนาะพี่น้อง มันยังบ่ทันตื่นพี่น้องยังยังบ่ทันได้ลิ้นมันแห้ง มันก็เลยบ่ทันขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถามมันขึ้นก่อนเนาะครับ นั่นเด้นั่นปลาหยังอ่ะ เป็นนิดหน่อยบ่ เดี๋ยวถามมันขึ้นกันเนาะพี่น้องเฮาคอยมามึงกันครับ เออพี่น้องเอ้ยเอาแล้ว ขึ้นบักใหญ่เลยครับ ถ่ายท่านมานอกวันนึงนี่ โอ้ยหลุ่นเป็นโลแล้วครับขึ้นวันนึงนี่ ใส่ได้ก้านอยู่ดอกครับ เดี๋ยวถ่าร้านเพื่อเอาขึ้นมาก่อนเนาะครับเอาแล้วเอ้า นี่เสี้ยนแหครับพี่น้อง เสี้ยนทั้งสองแหละครับ แต่คนละแบบเนาะ ผู้หนึงแตกยาวผู้หนึงแตกกว้าง แตกไปได้เนาะพี่น้องแตกยาว เอาเดี๋ยวเรามามึงกันตอนเอาขึ้นเนาะพี่น้อง กระถามันเหมือนเดิมแหละ ถามันขึ้นไฟแล้วก็ให้มันเกี่ยวแหกัน
รีบลงไปอะสาวได้ฟังไป
เอาคอยมามึงกันเนาะครับ
เดี๋ยว
เศร้าได้ฟังบ่ ให้มันแล่นออกนะ เออพันพุกเพิ่นมาให้เล่นได้ฟังเนาะครับให้มันออกมาทางกลางจะได้บานจะได้ขึ้นดีๆเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวเราคอยมามึงกันครับ ตอนเอาขึ้นว่ามันสิหมานบ่ บาทแรกพันน็อตก็ได้ ปลาดุกปลาดุกเอ็นตัวหนึงเนาะ ได้ปลาดุกเอ็นตัวหนึง เดี๋ยวมามึงไหมครับว่าสิได้บ่ตอนเอาขึ้นเนาะครับพี่น้องไปครับ มาครับพี่น้อง ก็ตอนถือผมได้เอา ขึ้นให้มึงเนาะครับเพราะว่ามันถือบ่ทันหลายพี่น้องได้แต่ปลาดุกเอ็นกับปลาขอน้อย กับปลามันบ่ทันตื่นออกมาเดี๋ยวให้ร้านเพิ่นเล่นเพิ่นหยังก่อน ก็ว่าสิเฮ็ดกินเลยเนาะพี่น้อง ก็นี่ครับปลาที่เราได้มามึงครับ ว่าสิเฮ็ดกินเที่ยงกันเนาะครับ นี่ครับปลาดุกสามโต ปลาคอปลาคอบ่ค่อยใหญ่หรอกครับตัวหนึง ก็ว่าสิต้มกินเที่ยงก่อน ก็ได้ให้เพิ่นร้านเพิ่นมาอีกบาทสองบาทเพื่อได้ปลาดุกมาเติมกันเนาะพี่น้อง ว่าสิต้ม กินเที่ยง เมื่อยกันล่ะ เดี๋ยวให้บักใหญ่มันขึ้นพุ่นแหละสินั่งจอบไผ่ดีๆเนาะพี่น้อง พอได้เอาไปต้มอยู่เฮือนก็สิว่าสิเฮ็ดกินก่อนกินเที่ยงก่อนเนาะพี่น้อง มาครับมามึงครับผมหุงข้าวไว้แล้วเนาะพี่น้อง นี่ครับ ปุ้ยฟ้าหมอเนาะพี่น้อง หุงข้าวปลาหุงข้าวหน้าเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับเริ่มสุกละ เดี๋ยวร้านเพิ่นหวานเอาปลาดุก เอ็นมาต้มก่อน พอได้กินเที่ยงเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเราคอยมามึง ขั้นตอนกินข้าวเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ต้มปลาดุกขออนุญาตต้มปลาดุกก่อนแกงปลาก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามึงขั้นตอนกินข้าวเนาะพี่น้องไปครับ ว่ามันจะมีเมนูหยังเนาะพี่น้อง ว่า คันได้ขึ้นมาอีกจักสามสี่บาทสามสี่โต วานจักสามสี่บาทได้สามสี่โตก็สิเอามาปิ้งนำเนาะปิ้งกับต้มเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเฮามึงตอนกินข้าวเนาะพี่น้อง ว่ามันสิมีเมนูหยังเนาะครับไปครับ มาครับพี่น้องพากันเมื่อยแล้วเนาะครับพี่น้องขึ้นมาละ กันนี้ครับป้า ที่เฮาได้ครับสี่โต้พี่น้องปลาดุกสามปลาคอหนึ่ง กันนี้เนาะครับสิต้ม แกงพอได้กินเที่ยงเนาะพี่น้องได้กินสวย ก็ข้าวปลากินหยังก็แซ่บดอกพี่น้องเอ้ยให้แต่มีแนว กินเนาะพี่น้อง ปลาใหญ่มันเอาบ่ได้เลยพี่น้องเอามัน มันขึ้นอยู่ครับแต่ว่าวานอันนี้ก็วาน วานวานไว้ทั้งสามด่างเลยครับ เดี๋ยวให้มัน ให้มันเมื่อยให้มันดุดแหจนเมื่อยแหละคันเฮาลงไปเอาปุ๊บเลยบ่ได้ครับ ออกหมดเพราะว่า มันสั้นลงไปแล้วมันเป็นบวกเนาะครับ เป็นบวก เหมือนที่เหมือนเหมือนน้ำมันเสาะอิหยังสักอย่างเลยพี่น้อง แล้วมันก็ดุดออกทางข้างข้างแหมันบ่ได้ ก็เลยต้องใช้วิธีแบบ วานวานเต็งไว้เลย แต่ให้มันดุดแหให้มันตายเลยเนาะพี่น้องให้มันพันแหตายเลย ก็คือว่าให้มันขึ้นมาหันใจบ่ได้พี่น้องให้มันตายคาแหเลยครับ ก็เสียงลมก็แห้งแน่เด้อครับพี่น้องก็ต้องขออภัยเพราะว่า อยู่กลางทุ่งนาแล้วพี่น้องเสียงลมมันแห้งแน่ ก็เดี๋ยวหม้อเดือดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตต้มปลาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามามึงตอนกินกัน ไปครับ มาครับพี่น้องนี่ครับต้มปลาสุกแล้วเนาะครับ มากินข้าวนำกันครับ ไอ้ตักข้าวมา ฟุก
ถ้าผมกับปาดแก้วอยู่
กินเลยกินเลยพานนัด เอ้าฟิวมานั่ง มาครับพี่น้องผมกินแล้วเนาะครับเหลือหลานเพราะว่าหลานเพิ่น เขาไปได้บ้านมาวันนึงเหลือผมคนเดียวต้มปลาไอ้ต้มปลาไว้ทาเนาะ ต้มปลาทาหลานมันบ่ค่อยหมานครับถ้าหมานก็สิได้เผา ได้หยังพร้อมเนี่ย
ไป
กินเลยกินเลย พี่กินล่ะ นี่ครับเดี๋ยวให้หลานกินก่อนเดี๋ยวกินแล้วก็สิ ไปลงใหม่ สิเอามันให้ได้เลยครับบักใหญ่นี่ หวานแซ่อยู่ได้ครับนี่ยังบ่ทันเอาขึ้นอยู่ หลานเพิ่นว่าให้มันตายคาแหเลย นี่ครับผ่านฟุก มามากินข้าว ก็เดี๋ยวให้หลานกินข้าวก่อนเนาะครับเดี๋ยวเฮามาเมืองใหม่ตอน หวานแหตอนเอาปลาขึ้น
ยังกันอยาก
พอบาดบักบักที่มันหมานเบิดเลยพี่น้องจังผมสิถ่ายมึงเนาะครับ บาดมันบ่ได้ก็
ปล่อยเอาลิงเอาออก
บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง ก็นี่ก็คือสิบ่พลาดดอกหวานแซ่ไว้บาดนี้เนาะพี่น้อง เสียงลมแห้งแน่ก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าอยู่เทิงสระ ไปครับเดี๋ยวให้หลานกินข้าวก่อนผ่านฟุกก็กำลังตักข้าว กินข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยมามึงกันใหม่นะครับ ไปครับ มาครับพี่น้องเอ้ยบักใหญ่ติดแหตัวนี้ออกซ้ำครับ สิได้บักใหญ่ให้พี่น้องมึงบ่น้อนี่
อู้คือตั้งนาน
น้ำมันลึกแล้วครับเอายาก ขึ้นมีแต่บักใหญ่เลยครับนี่กำลังเด่นกำลังกวนมัน
กิน
ลองมึงไพ่ไพ่แหไหนน่ะ
แค่ข่อยแหละ
หอดพุ่นเลยนะ
หอดนี้เลย
โอ้ งมคนละข้างน็อต
มาเก่าฮะ
เอางมซอยกัน
ไปติงคอกันแบบได้นะ
ขนาดเอาไว้ยางด้นได้พี่น้อง ไว้วานไว้ยางด้นว่ามันสิตายบ่ตายซ้ำ ไปวันนึงมันสูมันใหญ่ใหญ่แห้งครับ รุ่นซ้ำขาโตนพี่น้องปลาคอ
อู้ เลิกโพดวันนี้เลิกชูแทง
ลึกเป็นหลุมอ่ะ
นี่มัน
มันเป็นหลุมบ่
เจ็บหูเอง
อยู่บ่เยอะ
มันเลิกมันเลิก
เฮ้ยน็อต อยู่หรือบ่เห็น
โอ้ย
ลองมึงไหมลองไหมเดี๋ยวเราเราค่อยมามึงกันเนาะพี่น้องอันนี้ผ่านฟุกอะ วานลงหม้องนั้นครับนะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันสิได้บักใหญ่พี่น้องมึงบ่ ไปครับ บ่ถือซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่ถือซ้ำ หลุดครับ โอ้ยมักไว้เป็นชั่วโมงก็ยังบ่ตายพี่น้อง ผ่านผูกกำลังเอาขึ้นครับ ผ่านน็อตกะวานทั้งพุ่นมุดหายล่ะ คือบ่
ไม่ใช่ปะ
ใหญ่บ่
ปลาดุก หายไม่ใช่ปะ
ส่งบ่น็อต
เหยียบมันอยู่ได้
สิได้ให้พี่น้องมึงบ่เนาะบักใหญ่ครับนี่
อู้เจ็บตาแฮะ
ไปเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นขึ้นก่อนนะครับมึงครับครับไปครับ มาครับพี่น้อง ผ่านฟุกได้บักดุกล่ะครับปลาดุกล่ะ
คอ
ปลาคอ ปลาคอพี่น้องบ่แม่นปลาดุก ลูบพิษลูบถึงหางพิษที่นั่น
วนมาทางไหนอยู่
หักคอแล้วบ่
พักแล้ว
อ่า เดี๋ยวมาเมืองกันครับว่ามันสิใหญ่บ่ครับ ไปครับไปเมืองทางพุ่นไปครับ มาครับพี่น้องมาเมืองทางพี่ครับ
เออ
เออนั่นแหละพอปนพอปน มาย่อมาเลย มาละครับ แต้มแรกย่ามบายพี่น้อง ปลาคอ
เจ้าหน่อยสั่น
พอได้ปนอยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมไปเก็บก่อน เดี๋ยวสิเอาอีหลีล่ะให้เขาวานเอาอีหลีล่ะพี่น้องไปครับ มาครับพี่น้อง ผ่านฟิล์มก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งเนาะครับนี่อู้ปลาดุกใส่สวย ปลาดุกดุกเอ็นบ้านเฮา ใส่สวยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเจ็บก่อนนะครับ ก็นี่ปลาคอ นี่ปลาดุก เดี๋ยวให้เพิ่นเจ็บก่อน เดี๋ยวคอยมามึงสรุปยอดกันตอนท้ายนะครับ เพิ่นกะล้านก็ลืมว่านล่ะเอาอีหลีล่ะพี่น้องสูมันเต็มทีแล้วครับมื้อนี้ ไปครับเดี๋ยวมามึงกันตอนถ่ายว่ามันสิได้หลายปานใด แล้วก็ถือบางใหญ่ผมก็สิถ่ายมึงเนาะครับพี่น้องไปครับ มาครับพี่น้องผ่านฟิล์มได้มาอีกแล้วแต้มหนึ่งสามแล้วครับย่ามบายนี่ บนเน้นใหญ่แล้วครับเน้นวานเลาะพังเนาะครับเอาปลาดุก ปลาคอหลุ่นเทาๆไปเพื่อได้ต้มเพื่อได้เฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะครับพี่น้อง แบตก็สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ถ่ายให้มึงบ่ครับนี่ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆมาถ่ายตอนถ่ายตอนสรุปตอนถ่ายเนาะครับว่ามันได้หลายปานใด กสิวานร้านกสิวานปื้อฟังไปสิแหละครับ วานปื้อพังไปได้ปลาดุกได้ปลาคอนะครับ ก็ถือว่าได้การอยู่ เปลี่ยนสูตรใหม่เนาะพี่น้องไปครับเดี๋ยวเรามา มึงตอนถ่ายว่ามันสิได้หลายปานใดเนาะพี่น้องไปครับ มาครับพี่น้อง ผ่านน็อตได้มาอีกแล้วสองโตนะครับนี่ ใส่สวยๆ
ปักมือคอยซ้ำ
เหลืองๆเลย บีบเลือดออกบีบเลือดออกสวยๆเลยนี่ครับปลาดุกเอ็น ลูกเอ็นบ้านเฮาปีงตับปนเสียงลมก็แห้งๆพี่น้องต้องขออภัยด้วยครับ อยู่สูงอยู่เทิงฝั่งซ้ายเนาะพี่น้องนี่
เอา
ไปครับเดี๋ยวให้หลานเจ็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราคอยมามึงอีกว่ามันได้ปานใดก็ได้ตอนไหนก็สิถ่ายตอนนั้นนะพี่น้อง ผมย่านแบตมันหมดนำ บางเทื่ออาจสิสิสรุปจนถ่ายตอนถ่ายเลยก็ได้ครับ อันนี้ครับ สองแต้มอีกแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวมามึงตอนถ่ายกันนะครับพี่น้อง เราจะได้ไลฟ์ปานใดนะครับไปครับ มาครับพี่น้องผ่านฝูกโยนขึ้นมาเนาะครับนี่ ก็ได้ใส่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับ วานหมองนี้นะครับได้ปลาคอขึ้นมา ผลโยนขึ้นมาเอาหนึ่งนี่ ยังบ่ทันตายเลยครับนี่บ่ได้หักคอ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน เดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันตอนท้ายนะครับเดี๋ยวแบตสิหมดแล้วพี่น้องไปครับ มาครับพี่น้องกับหลานกับเมื่อยกันแล้วนะครับขึ้นมาแล้วครับนะ มาครับเดี๋ยวผมสรุปยอดให้มึงเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้ได้หลายปานใดล่ะ ได้หลายปานใดเนาะครับที่เฮาวาน นี่ครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะครับก็พอได้แบ่งกันละ คนละโตสองโตอยู่ครับพอได้ไปให้คนเฒ่าอยู่บ้านเพิ่นตบอยู่เนาะครับ ก็เอาตัวใหญ่บ่ได้เลยครับได้มาโตเท่าๆตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่เหลือก็ปลาดุก ปลาคอสาม ปลาคอสี่เนาะพี่น้อง ปลาคอหาครับปลาคอหาปลาดุก ปลาดุกสาม ปลาดุกสี่ปลาคอหาปลาดุกสี่ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้ปนต้มปนอยู่แบ่งกันเนาะพี่น้อง นี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ผมแหน่ กับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ผลงานของมื้อนี้เนาะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านนอก กันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินต้องหาพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมแหน่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับสวัสดีครับ